ครับ สวัสดีครับ เราจะเริ่มใช้แล้วนะฮะ เครื่องนะฮะทำกาแฟนะฮะ Dolce Gusto นะฮะพูดชื่อพูดอ๋อขออภัยครับ พูดชื่อเครื่องเริ่มสั้นลงแล้วนะครับ ก็นี่ครับ ผมทำอะไรทีหนึ่งนี่ ศึกษา manual ครับดูคู่มือก่อนนะครับ แต่ก่อนบางอุปกรณ์นะฮะ ได้มาผมซัดเลยครับ ปรากฏว่าทำผิดขั้นตอนนะครับ ต้อง หลงหลงลืมลืมไม่ได้ตามขั้นตอนนะครับ เรามาดูว่ามีคู่มือมีอะไรบ้างนะครับ ก็มี คู่มือชุดแรก International Guarantee นะครับ นี่ รายละเอียด อันต่อมาครับ อะไรเอ่ย เป็นออกเป็นแผ่นพับนะฮะเรามากางดูนะครับ เป็น แผ่นพับหลายภาษาเลยนะฮะ โอ้โห โอ้แผ่นใหญ่มาก พอกางออกมา นี่นะครับ โอ้ นะผมเจอภาษาไทยภาษาอังกฤษที่พอจะเข้าใจได้ละ นะฮะใบนี้เนี่ยเขาบอกว่าข้อพึงระวังเพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้อ่านคำแนะนำทั้งหมด แล้วก็เก็บ คู่มือเกี่ยวกับความปลอดภัยนะฮะ แล้วก็ใช้เครื่องอย่าง ผิดวิธีทุกประเภทจะทำให้บาดเจ็บได้นะครับ ผมอ่านหัวข้อใหญ่ๆก่อนนะ รับประกันไม่ครอบคลุมถึงอุปกรณ์ที่ไม่ทำงานหรือทำงานได้อย่างไม่ถูกต้องเพราะไม่ได้รักษาดูแลหรือล้างคราบตะกัน วัตถุประสงค์ในการใช้งานเพื่อใช้ในครัวเรือนอ่ะ เขาก็บอกรายละเอียดนู่นนี่นั่นไปนะครับ ว่า ต้องมีรายละเอียดยังไงนะครับ มีเรื่องของแหล่งจ่ายไฟ เงื่อนไขการใช้งานนะครับ โอ้โห รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้อ่านเนี่ย นะ อ่านก็จะเป็นประโยชน์นะ แล้วก็เรื่องของเด็กๆควรระวังนะครับ อย่างไร แล้วก็เรื่องการบำรุงรักษานะครับ อันนี้น่าจะ เกี่ยวข้องกับเราทุกข้อเลยนะครับ การรีไซเคิลนะครับ มีหัวข้อนี้ด้วย แล้วก็ ตลาดยุโรปเท่านั้นโปรดคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โอ้โห ใบนี้นี่เรียกว่าคัมภีร์การใช้งานเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะอ่านเบื้องต้นไปนะครับ ว่ายังไงบ้างครับ เดี๋ยวเริ่มใช้งานกันนะครับ อ่านผ่านสายตาไปแล้วนะฮะว่าต้องอะไรบ้าง1 2 3นะครับ อันต่อมาครับนี่ครับ อะไรเอ่ยครับ nescafe นะฮะ Dolce Gusto Genio S Plus นะฮะ Get me started นะ started ไปครับ start กันครับ นี่ครับ อินโฟกราฟิกแบบว่า follow my step นะฮะไปทีละขั้นตอนนะครับเขาก็ไล่มาเลยครับว่ามีนี่ครับ ลำดับที่1นะครับ นี่ก็เดี๋ยวต้องไปล้างก่อนแหละเรื่องของเรื่อง แล้วก็มาใส่ที่ด้านหลังเครื่องนะครับ แล้วก็ใส่ตัว อะแดปเตอร์นะฮะที่มันอยู่ด้านในในคลิปที่แล้วที่ผมใส่ไปแล้วนะแล้วก็ ข้อ 4 คือที่วางแก้วนะภาชนะนะครับ แล้วก็ข้อ 5 เนี่ยก็คือเรื่องของการปรับอุณหภูมินะฮะแล้วก็ปรับปริมาณของน้ำนะครับ ข้อ 6อะไรเลยข้อ 6 เรื่องของ การใช้งานแล้วนะตั้งค่าใช้งานแล้วก็เลือกรูปภาพตามไกด์ของเขานะว่าต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 นะครับ เดี๋ยวเปิดดูครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่า ใช้งานครั้งแรกเนี่ย and clean me first ใช้งานครั้งแรกต้องล้างก่อนนะครับ ที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะบอกว่าเราไม่ให้มาถึงเรา ซัดทำกาแฟกันเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องล้างก่อนครับ ไปดูอันถัดไปครับ นี้หลังจากล้างเครื่องเสร็จเนี่ย ในคู่มือนะเขาก็บอกว่า let me serve you แปลว่าเริ่มทำแก้วแรกได้แล้ว ทีนี้ ผมก็จะแอบลัดขั้นตอนไปดูอันอื่นก่อนว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง นี่เขาเข้าเรื่องชงกาแฟละว่าชงอย่างไร 1 2 3 นะครับ เรื่องการทำ เอสเปรสโซ่ boost นะฮะ เรื่องของการเลือกอุณหภูมินะครับ นี่ที่บอกว่าปรับอุณหภูมิน้ำได้นะ เนี่ยรุ่นเนี้ย ก็มี เย็นร้อนต่ำร้อนกลางแล้วก็ร้อนเลยอะไรอย่างนี้ นี่ นะ เรื่องของ อุปกรณ์ที่จะต้องดูแลนะครับ นี่ว่าอันไหนล้างทำความสะอาดอย่างไรนะครับ นี่ แล้วก็มีแจ้งเตือน นะครับ เรื่องของการ ทำความสะอาดต่างๆนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะครับ นี่การดูแลเครื่องชงกาแฟนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไร แจ้งเตือนเนี่ย จะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนอยู่คู่มือเขาก็บอกอยู่นะครับ อันนี้ก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ นี่ แล้วก็คู่มือก็จะบอกฮอตไลน์นะครับ โอ้โห หลายประเทศมากเลยครับ จากแผนที่นี้ โอเค คัมภีร์นี้ครับ ใช้งานครั้งแรกนะครับ ติดเอาไว้ด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเก้อๆเหงาๆนะครับ ใช้งานครั้งแรกอุปกรณ์ที่เราไม่คุ้นเคยนะครับ โอเคครับ คู่มือนะฮะ บอกเลยครับว่า สำคัญครับ เพราะฉะนั้น ในการทำใช้งานครั้งแรกเนี่ย ผมเปิดวนมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ follow my step and clean me first แปลว่าล้างเครื่องก่อนนั่นเองครับ ล้างเครื่องไม่ได้อยู่ดีไปเปิดก๊อกล้างนะครับ ทำตาม ข้อมูลที่เขาให้มานะเขาให้สเต็ปไว้อยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาทำตามขั้นตอนแบบนี้เลย ว่ามันต้องทำอะไรยังไงนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะฮะ สำหรับใครที่สนใจเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็ first step ในการใช้นะครับ ผม อ่านเอกสารดูเอกสาร ทำคลิปให้ดูเนี่ยแหละว่ามันมีขั้นตอนนี้แล้วมันสำคัญยังไงนะครับในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ควรดูด้วยแล้วว่ามันเป็น ของที่เรากินเข้าไปนะครับ มันก็ต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนะฮะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครับ รู้สึกว่าผมจะทำซีรีส์เรื่องเครื่องทำ กาแฟชงกาแฟเนี่ยยาวแล้วฮะ ทีนี้สนุกผมแล้วครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม